ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ตั้งแต่อยู่เหวินเฮาสองสามีภรรยาแอบกลับไปยังยุคปัจจุบันเมืองโรตูก็ครึกครื้นขึ้นมา หมาป่าข้าวเหนียวเพิ่งดื่มเสร็จแล้วออกเดินทางขบวนพ่อค้าของทางหยวนก็มาอีกต้อนรับเรียบร้อยแล้วขบวนพ่อค้าเพิ่งจากไปขันทีในวังของซาลาเปาก็มาอีก ของเล่นสุดตระการตาและของขบเคี้ยวมากมายวางเต็มห้องโถงจวนเจ้าเมืองไม่รู้ว่าพวกเขาไปเอามาจากไหนมากมายคิดแต่จะเอามาให้น้องสาว แม่นางโจพาคนเอามาส่งให้ในลานเจอหลานช่วยนับอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นว่ายังว่าอยากไปดูความสนุกข้ารู้สึกว่าในจวนของเราวันนี้ครึกครื้นกว่าเมืองเจียงเป่ยอย่างมาก เจอหลานเปิดประตูออกมาพอดีได้ยินนางพูดเช่นนี้ก็พูดขึ้นว่าเมืองเจียงเป่ยเป็นอย่างไรหรือ นายตื่นแล้วหรืออาหารเช้าเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นเจอหลานตื่นขึ้นมาแม่นางโจปัดฝุ่นบนบ่าค่อยเดินหน้าไปยิ้มพูดขึ้นอย่างอ่อนโยนว่าวันนี้มีคนยกขบวนไปยังเมืองเจียงเป่ยเพื่อสู่ขอจวินจู่น้อยอันจือ เจอหลานอึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าคุณชายตระกูลไหนหรือหลังจากเจอท่านลุงสี่แล้วยังครบสามสิบสองไหม คิดถึงท่านลุงสี่ที่ห่วงลูกสาวขนาดนั้น ไม่ทุบตีจนพิการถือว่าดีแล้ว สำหรับคนเป็นพ่อที่อคติกับลูกเขยด้วยสัญชาตญาณแบบนี้เจอหลานรู้ซึ้งเป็นที่สุด น่าจะยังครบสามสิบสองอยู่มั่งยังไงจะวินจู่น้อยก็ถึงวัยแต่งงานมาสองปีแล้วช้าเร็วยังไงก็ต้องแต่งงานแม่นางโจหัวเราะจนปวดหัวพูดเสร็จสักพักแล้วก็พูดขึ้นมาอีกว่าเรื่องนี้ได้ยินคนพูดตั้งแต่เช้าแล้วไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงก็เป็นข่าวลือกันไปทั่วแล้ว อืมก็ถูกเจอหลานพยักหัวแต่ส่วนตัวแล้วนางยังคงหวังอยากให้พี่อานจือไม่ต้องแต่งงานเร็วขนาดนี้ มั่นกันไว้ก่อนได้รออีกหลายปีแล้วค่อยแต่ง แม่เคยบอกไว้ผู้หญิงจะแต่งควรที่จะรอให้เราเติบโตเต็มที่ถึงจะดีที่สุดไม่เช่นนั้นจะเป็นการทำลายสุขภาพ พวกพี่ชายก็บอกว่าอยากให้นางรอจนถึงอายุสามสิบแล้วค่อยคิดถึงเรื่องแต่งงาน แม่นางโจเห็นนางยืนเหมือลอยอยู่ในลานจึงถามขึ้นว่านายเจ้ากับจวินจูอานจือสนิทสนมกันไม่ไปช่วยนางดูหน่อยหรือการแต่งงานถือเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตจะขอไปทีไม่ได้จะต้องรู้อุปนิสัยใจคอของอีกฝ่ายเป็นอย่างดีเสียก่อนจะต้องเป็นการยินยอมและชอบพอกันทั้งสองฝ่าย ในขณะที่พูด นางแอบหันไปมองดูหูหมิงที่กำลังนำทางขนของขึ้นลงอยู่หลายครั้ง ใบหน้าแสดงถึงความสุข เจอหลานฟังอยู่อย่างเงียบแล้วก็หัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าได้ข้าทานข้าวเสร็จแล้วจะพาหมิงอยู่ไปช่วยพี่อานจือดู คนที่มาสู่ขอคือคุณชายใหญ่ของอัครมหาบดีหนิงแคว้นจีนชื่อหงเจาะอายุสิบเก้าเป็นจองหวนของแคว้นจีนในปีนี้ คนระดับนี้มาสู่ขอเดือดกันไปทั้งเมือง นอกจากจวินจูอานจือไปเมืองหลวงกับท่านอ๋องพระชายาแล้วก็ไม่เคยออกจากเมืองเจียงเป่ย ผู้คนต่างพากันซุบซิบนินทาอย่างสนุกสนาน ในใจพระชายาอานมีทั้งสุขและทุกข์เพียงชั่วพริบตาเดียวลูกสาวก็ถึงวัยที่จะต้องแต่งงานแล้วยังไม่อยากให้นางแต่งงานออกไปเลย แต่ก็รู้ว่าปลายทางของผู้หญิงคือการหาสามีที่ดี ลูกชายอัครมหาเสนาบดีคนนี้ท่าทีไม่เลวพูดจาฉะฉานนิสัยดีเพียงแต่ไม่รู้ว่าอุปนิสัยเป็นอย่างไร ดูอานจือเองก่อนหากชอบพอค่อยไปสืบอุปนิสัยด้วยตนเอง อ๋องอานกระทืบเท้าร้อนใจอยู่ในห้องเขาคิดว่าเจ้าคนนี้จะต้องคิดไม่ดีแน่ เสียดายที่เจ้าสามติดตามจิ้งเหอกลับไปเมืองหลวงแล้วไม่เช่นนั้นเขายังมีพี่ชายอีกคนที่ยืนอยู่กับเขาในแนวร่วมเดียวกัน ยิ่งคิดก็ยิ่งหงุดหงิดอ๋องอานยกฝ่ามือตบโต๊ะสั่นสะเทือนจนชุดชงชากระทบกันเสียงดังพร้อมพูดขึ้นว่า ไม่ได้ข้าไม่เห็นด้วย ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง พระชายาอานเพิ่งไปเก็บรายการอาหารกลางวันของแขกที่สวนหลังบ้านเสร็จเข้าห้องมาก็เห็นเขาบ้าคลั่งอยู่ที่นี่ นางไล่คนออกไปเปิดม่านเองแล้วค่อยๆเดินเข้ามานั่งด้านข้างเขาพร้อมถอนหายใจ อ๋องอานโกรธก็ส่วนโกรธยังไงก็ไม่กล้าโวยวายต่อหน้าภรรยาโดยเฉพาะในขณะที่ภรรยาถอนหายใจ ก่อนหน้านี้เพราะเจ้าสามถูกลอบทำร้ายจู่ๆนางก็มีกลายเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวขึ้นมาอยู่เคียงข้างเขาอยู่ตลอดอย่างไม่หยุดพักรอยยิ้มก็หายไปไม่น้อยเดิมหางตาที่ราบเรียบก็เริ่มมีริ้วรอยและดูหดหู่ลงมาก เขาแทบไม่ต้องให้พระชายาอานพูดอะไรก็อ่อนข้อลงแล้วจับมือภรรยาที่รักพร้อมถามขึ้นว่าเจ้าจะต้องให้อานจือแต่งงานออกไปจริงๆหรือ พระชายาอานมองดูเขาดวงตาอ่อนโยนดั่งน้ำแต่น้ำเสียงเศร้ากระทั่งแฝงไปด้วยความอ่อนแรงพร้อมพูดขึ้นว่าข้าเพียงแค่คิดว่าเราที่เป็นพ่อแม่สามารถอยู่กับลูกไปได้ถึงเมื่อไหร่ เจ้าจะกังวลเรื่องนี้ทำไมลูกหลานก็มีบุญบารมีของลูกหลาน พวกเราก็เคยผ่านช่วงวัยหนุ่มมาก่อนไม่ใช่หรือฟังพระชายาอานพูดเช่นนี้ในใจอ๋องอานหนักอึ้ง และก็เกิดความรู้สึกเสียใจถึงแม้จะปากแข็งแต่ในหัวสมองก็อดไม่ได้ที่จะปรากฏภาพผมขาวของเขากับพระชายาอานเดินไม่ไหวแล้วอีกร้อยกว่าปีอานจือลูกรักของเขาจะต้องอยู่บนโลกนี้คนเดียวอย่างเดียวดายจะทำอย่างไร ใช่ลูกหลานก็มีบุญบารมีของลูกหลานพระชายาอานก็ถอนหายใจอีกครั้ง อ๋องอันหัวใจเต้นรัวรู้สึกเป็นรางไม่ดีรีบเงยหัวขึ้นมาและแล้ว นางจับมือของเขาไว้ดวงตาเปล่งประกาย พร้อมพูดขึ้นว่าดังนั้นเรื่องนี้ให้ลูกตัดสินใจเองดีไหม คำพูดโน้มน้าวของพระชายาอานใช้ได้กับอ๋องอานมาตลอด แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกสุดที่รักเขายังคงพูดขึ้นอย่างดื้อดึงว่าแต่แต่อานจือยังเด็ก นางแยกแยะออกเสียที่ไหนว่าใครเป็นคนดีหรือคนร้าย จะให้นางหลบอยู่ภายใต้อ้อมแขนของพวกเราไปตลอดชีวิตหรือแบบนั้นจะทำให้นางอ่อนแอแค่ไหน ถ้าพ่อเป็นเสือลูกต้องไม่ใช่ลูกหมาดูว่าเจ้าจะยอมปล่อยนางไปดูด้วยตนเองไหมพระชายาอานเงียบไปสักพักแล้วก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนพร้อมพูดขึ้นว่าแต่ไม่ว่ายังไงยังมีพวกเราอยู่ข้างหลังนางไม่ใช่หรือ อ๋องอานหวั่นไหวโอบกอดพระชายาอานแนบอกพร้อมพูดขึ้นว่าเหยียนเอ๋อ เจ้าพูดถูก ในที่สุดพระชายาอานก็ถอนหายใจโล่งอกกำลังคิดอยากที่จะชูมือแสดงถึงความสำเร็จให้กับทางด้านนอกประตู กลับคิดไม่ถึงว่าอ๋องอานที่โอบกอดนางไว้จู่ๆก็ปล่อยนางลุกขึ้นยืนพร้อมพูดขึ้นว่าแค่แคว้นจินนี้ไกลเกินไปข้าต้องไปปฏิเสธ จากนั้นก็หาดูคนที่ดีในละแวกใกล้เคียงนี้ให้อานจือเลือก เออ รอยยิ้มบนใบหน้าพระชายาอานแข็งทื่อขึ้นมา รีบคว้าจับอ๋องอานที่กำลังเตรียมจะออกไปพร้อมพูดขึ้นว่าแต่ละแวกใกล้เคียงนี้อาจจะไม่เป็นที่พอใจของลูกสาวเจ้า อีกอย่างลูกชายของอัครมหาบดีนี้ดูแล้วก็หน้าตาดีพูดจาไพเราะยังเป็นจองหวนของแคว้นจินเพียงแค่ไม่รู้ว่าอุปนิสัยเป็นยังไงรับไว้พิจารณาก่อนดีไหม ไกลเท่าพวกเราจากเมืองหลวงมาไหม ลูกหลานก็มีบุญบารมีของลูกหลาน พระชายาอานไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดีดึงแขนของเขาไว้พร้อมพยายามพูดขึ้นอีกครั้งว่าไอหยาท่านอ๋อง เจ้าให้ลูกสาวของเจ้าตัดสินใจเองเถอะ นางโตเป็นสาวแล้ว ข้าไม่สนยังไงคนอื่นก็อุตส่าห์เดินทางมาจากแดนไกลเจ้าไม่ยอมก็ไล่คนอื่นออกไปนอกประตู แต่อย่าลืมว่านั่นคือลูกชายของอัครมหาเสนาบดีแคว้นจินไม่ว่าจะปฏิเสธหรือไม่ล้วนต้องระวังถึงความสัมพันธ์ที่จะส่งผลกระทบต่อทั้งสองประเทศ พระชายาอานไม่ได้ออดอ้อนพูดขึ้นด้วยเสียงดังแล้วก็ปล่อยมือนั่งลงไม่สนใจแล้ว ได้ได้ได้ข้าเชื่อฟังเจ้าก็ได้ไม่ต้องโกรธแล้ว เชื่อฟังลูกสาวของเจ้า ถูกถูกถูกฮูหยินพูดถูก ได้ยินเสียงข้างในยิ่งอยู่ก็ยิ่งเบาเจอหลานกับอานจือมองหน้ากันแล้วก็หัวเราะ ย่องเท้าเบากลับไปยังห้องของอานจือ ทั้งสองคนเพิ่งกลับมานั่งลงเจอหลานก็อดทนรอไม่ไหวถามขึ้นว่าพี่สาวเจ้าชอบหนิงจอหงวนคนนั้นไหม นางเพิ่งมาถึงก็ถูกอานจือลากพาไปแอบฟังตอนนี้แปลกใจกับคนที่ชื่อหนิงหงเจาะที่ท่านป้าสี่พูดชมไม่ขาดคำอย่างมาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ